โอเค สวัสดีนะคะทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SᴛᴀʀAsᴛʀᴏ TᴏʀᴀTᴏʀᴏ นะคะ วิงวิง เอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคยเนาะ ก็ช่วงหลังนี้ไข่แบบรัวลง pick a card ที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 เลย เพราะฉะนั้นอยากจะเอาคลิปแบบนี้มาให้ แล้วก็ถ้าใครชอบมาบอกหน่อยนะว่าอยากให้ทำคลิปแบบนี้เป็น pick a card หรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้ไข่ด้วย แล้วก็ เอ่อใครที่ต้องการจะคุยดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงนะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z นะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอยากจะมาถามความรู้สึกของคนคนนั้น อยากจะมาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไง คนคนนี้จะกลับมาหาเราไหม อะไรนู่นนี่นั่น เนาะ ก็ถามบางคนถามเรื่องงานเรื่องเงินได้ โชคลาภหรือเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นเฉพาะเจาะจงอ่ะ เออ นะ ทีนี้มาดูไพ่กันหน่อยสิว่า energy วันนี้ พลังงานของคุณเป็นยังไง พลังงานพวกคุณเป็นยังไงนะคะไหนดูหน่อยสิ มาเช็คไพ่กันหน่อย พลังงานในสัปดาห์นี้ พลังงานในสัปดาห์นี้ดวงของพวกคุณจะเป็นยังไงไหนดูหน่อยสิ ดวงของพวกคุณจะเป็นยังไงไหนดูหน่อยค่ะ พลังงานในสัปดาห์นี้ดวงของพวกคุณจะเป็นยังไงไพ่อยากจะบอกอะไร อืม พวกคุณจะเป็นยังไง ว้าว ไพ่ energy พลังงานสวย wish proposal intuition คือไพ่หมายความกับว่า เป็นพลังงานที่ ไม่ว่าฝันของคุณจะเป็นเรื่องอะไรอ่ะ เออ ไม่ว่าฝันของคุณมันจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องการแต่งงาน เรื่องอยากมีความสัมพันธ์ที่สมหวังสักที อะไรอย่างเงี้ยนู่นนั่น ใครจะบอกงี้ว่าในอนาคตอะค่ะ คือฝันของพวกคุณจะเป็นจริง ขอเพียงคุณเชื่อมั่นและศรัทธาให้มากๆที่สำคัญคือ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง อยากจะให้หลาย ๆ ท่านเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองมาก ๆ เลยนะ เชื่อเซนส์ของตัวเอง เชื่อความรู้สึกที่มันมาจากแบบจากจิตของคุณ มา มา มาจาก sixth sense ของพวกคุณอะเออ พยายามเชื่อมั่นให้มาก ๆ เพราะว่ามันจะมีสิ่งเหล่านี้ที่ขับเคลื่อนหลาย ๆ ท่านตรงนี้ แล้วก็ strong มันจะทำให้บางคนเหมือนแบบว่าอยู่ดีๆ คือเซนส์บางอย่างมันจะ มันจะแรงขึ้น มันจะอะไรอย่างเงี้ย เออ ใน energy นี้แล้วก็ไพ่ของคุณไข่ชอบมากเลย พลังงานมีรูปแบบ wish อยู่ตรงนี้ ความฝันที่เป็นจริง แล้วก็มีพลังงาน energy ที่เป็นไพ่รูปแหวนด้วยนะคะ เป็น แหวนตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการขอเป็นแฟน การขอมั่นหมาย การขอแต่งงาน หรือบางคนเป็นการในเรื่องของการเซ็นสัญญาร่วมกับใคร ทำข้อตกลงร่วมกับใคร เซ็นสัญญาที่อย่างเช่นว่าทำธุรกิจร่วมกัน หรือเซ็นสัญญาทำงานร่วมกัน หรืออะไรก็ว่าไปอ่ะ เออ เซ็นข้อตกลงอะไรบางอย่าง ใน energy นี้ ไพ่ในวันนี้อยากจะบอกอะไรนะคะไหนดูหน่อยซิ ดวงของพวกคุณ เรซีพลังงานสัปดาห์นี้ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะไพ่ของพวกคุณอยากจะบอกอะไร ดวงของพวกคุณ universe อยากจะบอกอะไรพวกคุณ อืม ดวงดวงของคุณอยากจะบอกอะไรในวันนี้บ้างใน energy ว้าว พลังงานไพ่สวยจังเลยอ่ะพวกคุณไพ่อยากจะบอกอะไร ดวงของพวกคุณไพ่อยากจะบอกอะไรหน่อยดูหน่อยสิอืม heal away addiction อืมเป็นช่วงเวลาของการที่ใครบางคนที่มีในเรื่องของการ addiction อะไรหลาย ๆ อย่างอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าบางทีบางคนที่เหมือนแบบบางทีมีสารเสพติดหรือว่าติดอะไรมากเกินไป ดื่มเหล้ามากเกินไป ดื่มเบียร์มากเกินไป หรือว่าติดกาแฟมากเกินไป หรือว่าจะ addiction อะไรก็ตามแต่อะค่ะเออมันมันมีหลายรูปแบบ พยายามลดลงเบาลงหรือตัดได้ก็ก็ดีสำหรับบางคนไอ้ที่นี้พลังของคุณมี Goddess ก็คือแบบนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สวยงาม divine feminine energy เออคือถ้าเอาง่ายๆอะนะ Goddess ถ้าให้ไข่เห็นแบบบอกให้เห็นภาพง่ายๆอย่างเช่น พระแม่ลักษมี พระแม่อุมาเทวี พระแม่สุรสวดี หรืออะไรก็ได้ที่แบบเจ้าแม่กวนอิมอะไรที่เป็นแบบ Goddess เออนึกออกปะคุณมีพลังงานเหล่านี้ protect ปกป้องพวกคุณอยู่ค่ะ หรือบางคนอาจจะเป็นสายนี้ หรือบางคนอาจจะเป็นสายที่แบบนับถือบูชา หรือว่าให้ความเคารพกับเทพต่างๆ เหล่านี้ หรือจะเป็นเทพอะไรก็ได้ ที่เป็นแบบ feminine ก็คือพลังงาน goddess เป็นพลังงานผู้หญิง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สำหรับวันนี้ไพ่ต้องการจะสื่อว่า อยากจะให้หลาย ๆ ท่านพยายามเหมือนตัดตัดอะไร nonsense ไปในชีวิต ตัดอะไรที่ไม่ดี ตัดอะไรที่เป็นความกลัวในอดีต ตัดอะไรที่เป็นความทุกข์ต่าง ๆ นานา พยายามเอามันออกไป ล้างมันออกไป ที่สำคัญคือไข่จะบอกว่า หากคุณต้องการผ่านเรื่องบางเรื่องในชีวิต หรืออยากให้มีบางสิ่งบางอย่างช่วยอ่ะ ช่วยเรื่องอะไรก็ตามแต่เขาอยากจะให้พวกคุณถามถามสิ่งที่ปกป้องคุ้มครองพวกคุณ ถามนางฟ้าเทวดาของพวกคุณ พวกคุณได้เคยถามหรือขอความช่วยเหลือพวกเขาหรือเปล่า ถ้าไม่เคยลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออไพ่ต้องการจะสื่อแบบนี้ใน energy นี้หน่อยสิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณนะคะ ในสัปดาห์นี้หน่อยดูหน่อยสิไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณบ้างไหนดูหน่อยสิอืมไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณใน energy ตรงนี้เนาะพลังงานว้าว ว้าว แปลกมาก ไพ่คุณมีไพ่ opportunity ขึ้นถึงสองพลังงาน แปลกจังเลยอะเฮ้ย แปลก A stranger is about to change your life. Exciting time and plenty of action plus a special family reunion. บางคนตรงนี้ในอนาคตมีโอกาสที่จะได้ reunion หรือว่าเฮ้ยอยู่ดีๆ ในอนาคตได้พบเจอกับครอบครัว ได้ถึงเวลารวมตัวกันกับครอบครัว บางคนได้มีช่วงเวลาที่แบบว่ามีกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นรออยู่ หรือว่ามีช่วงเวลาที่มันรู้สึกสนุกตื่นเต้น ให้ได้ทำให้ได้ลองนู่นนี่นั่น และบางคนคนแปลกหน้าในชีวิตสามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกคุณได้ด้วยสำหรับบางท่าน บางครั้งเป็นในเรื่องของงาน บางครั้งเป็นในเรื่องของธุรกิจส่วนตัว บางครั้งเป็นในเรื่องของความช่วยเหลืออะไรก็ได้ บางครั้งเป็นในเรื่องของความรักได้ด้วยนะคะ ก็เปิดใจ open mind เอาเป็นว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดี แล้วก็ energy ตรงนี้ ว้าว opportunity โอกาส คุณจะมีโอกาสที่แบบคุณจะได้รับโอกาสที่สำคัญ ถ้าสมมติว่าใครบางคนมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิต คว้าไว้นะ คว้าไว้ เออ แล้วก็เตรียมตัว be prepared and dress to impress คือที่รักทุกคนหากคุณมีโอกาสอะไรไม่จะเป็นโอกาสที่เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือโอกาสทางธุรกิจหรือโอกาสงานหรือว่าไป เตรียมตัวให้ดี แต่งตัวให้สวย แต่งตัวให้ดูดีนะคะ เพราะว่า first impression เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คือ first first อะไร first impression หมายถึงว่า ความประทับใจแรก เออ ความประทับใจแรกเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นประทับใจประทับใจแรกกับการเดท ประทับใจแรกกับการเจอเพื่อนใหม่ๆ ประทับใจแรกกับการเจอคนที่เรากับเขาจะทำงานร่วมกัน หรือประทับใจแรกกับในเรื่องของการที่เหมือนแบบว่า อุ๊ย เหมือนบางทีคู่ค้าหรือธุรกิจหรือการงานหรือการสัมภาษณ์ หรือการเจอคนที่จะคบจะคุยอะไรว่าไป มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ทีนี้ขอดูหน่อยซิว่าไพ่ในวันนี้อยากจะบอกอะไร พลังงานความรัก พลังงานในสัปดาห์นี้ไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณนะคะ พลังงานความรัก ในสัปดาห์นี้ในช่วงสิ้นปีแบบนี้โทษสิ้นเดือนแบบนี้ของมีนา พลังงานความรักอยากจะบอกอะไรสำหรับพวกคุณนะ พลังงานความรักไพ่อยากจะบอกอะไร พลังงานความรักไพ่อยากจะบอกอะไร energy พลังงานว้าว Love yourself first ไม่เป็นไร ใครที่ต้องรักตัวเองไปก็รักตัวเองไปนั่นแหละ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความสัมพันธ์หรือไม่ ถึงแม้ว่าคุณจะโสดหรือคุณจะรอใคร หรือคุณจะมีคนรักหรือมีสามีภรรยาอยู่แล้ว หรือจะมีคนที่คบกันดีหรืออะไรก็ว่าไป ไม่ว่าคุณจะสถานะแบบไหน รักตัวเองให้มากเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์ที่สุด อืม ใครจะบอกทุกคนเสมอเลย แล้วก็พลังงานตรงนี้ใครจะบอกว่าในสัปดาห์นี้มีใครบางคนกับคุณอยากจะสื่อสารหรืออยากจะเคลียร์อยากทำความเข้าใจ มีใครบอกคนอยากใช้ใจคุยหรือใช้ใจเคลียร์กัน เพราะไพ่มันมี unrequited love อยู่ตรงนี้ เขาเรียกว่าบางครั้งโอเค คุณอาจจะมีสถานการณ์ที่ไปต่อใครไม่ได้นะ หรือคุณกับใครบางคนไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นไปได้ หรือใครบางคนต้องมีช่วงเวลาของการเลิกลา หรือมีเอจี้ที่มีพลังงานรักสามเศร้าหรือมือที่สามเลยก็ว่าไป หรือปัญหาอะไรที่มาจากคนสองคนไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร มันมีพลังงาน energy อยู่ตรงนี้ที่เป็นการเริ่มต้น บางคนในอนาคตคุณจะมีพลังงานของการเริ่มต้น และการที่แบบบางคู่รัก สามารถแบบเขาเรียกว่าทำความเข้าใจแล้วกลับมามีความรักที่ดีในอนาคตข้างหน้าใหม่ แล้วก็รวมถึงพลังงานตรงนี้ที่ใครบางคนที่อาจจะเจอรักใหม่ๆ พยายามดูแลตัวเองให้ดี พยายามเขาเรียกว่าพร้อมเสมออะพยายามทำตัวเองให้เป็นคนที่พร้อมเสมอรักตัวเองและเห็นคุณค่าตัวเองและใช้ชีวิตให้ดี และในวันหนึ่งคุณจะมีพลังงานที่อยู่ดีมีรักเกิดขึ้นได้ ไหนดูหน่อยซิว่าไพ่ในวันนี้อยากบอกอะไรนะคะ พลังงานไพ่อยากจะบอกอะไร พลังงานความรัก ไพ่ Love Oracle อยากจะบอกอะไรพวกคุณ ไพ่รักอยากจะบอกอะไร อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับพวกคุณหลาย ๆ ท่านตรงนี้ พลังงานความรักของพวกคุณจะเป็นยังไงไหนดูหน่อยซิ งานความรักจะเป็นอย่างไร energy ว้าว ว้าว oh my ไพ่มีพลังงาน healing คุณจะผ่านช่วงเวลาการรักษาแผลใจหรือการ healing ได้สำหรับใครก็ตามที่ กำลังผ่านอยู่ หรือผ่านมาหรือพยายามมา มันมี progress ค่ะ ทุกอย่าง มันจะมีหลายอย่างที่รู้สึกว่า heal มากขึ้น พัฒนามากขึ้น รู้สึกดีมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รวมถึงเป็น energy ของความสัมพันธ์ด้วยที่เหมือนแบบอยากให้สถานการณ์ดีขึ้นอะไรก็ว่าไป energy ตรงนี้พลังงานของการตื่นรู้ พลังงานของการเข้าใจกับบทเรียนของชีวิต แล้วก็พลังงานของการเกิดใหม่ พลังงานที่อยู่ดีๆการการตื่นรู้ตรัสรู้หรือการคิดได้กับบางเรื่อง อาจจะเป็นอาจจะเป็นตัวพวกคุณที่รู้สึกหรือคิดได้ หรือบางทีอาจจะเป็นใครบางคนที่อยู่ดีคิดได้หรือรู้สึกได้ อยู่ดีเหมือนแบบปึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็ energy นี้พลังงาน เพราะว่าไพ่เนี้ย มันมีพลังงานนี้ unrequited love กับ ghost คือ แน่นอนมันจะต้องมีคนพวกแบบว่า energy ความสัมพันธ์อย่างเช่น คุณเงียบหายจากใครไป หรือใครบางคนเงียบหายจากคุณไป คุณกับเขามีช่วงเวลาที่ต่างคนต่าง disappear ignore กัน มองข้ามกัน ต่างคนต่างอยู่กันไป มีคู่รักที่ยังรอกันอยู่ตรงนี้มีแน่นอนไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องปกติ อืม ใครมีใครมีความรู้สึกว่าใครบางคนที่เป็น energy ของความสัมพันธ์ที่มีพลังงาน unrequited love หรือ ghosted ก็คือ คู่ที่แบบว่าคบกันไม่ได้ไปต่อกันไม่ได้ คู่ที่มีช่วงเวลาของการเงียบกันไปหรือหายกันไปอ่ะ มีคนอยากคุยกันนะ อืม ใน energy นี้เพราะไพ่มันมี heart to heart conversation ไหนดูหน่อยสิว่า พลังงานนี้พลังงานความรักความสัมพันธ์ในในชุดนี้ในคลิปนี้เนี่ย พวกเขาเหล่านั้น มีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณ แล้วก็มี energy ที่รู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณนะคะ มองสถานการณ์ตรงนี้เป็นยังไงไหนดูหน่อยสิ พลังงานความรักของพวกคุณกับคนเหล่านั้นพลังงานจะเป็นยังไง อืม ว้าว มีคนส่องกัน ว้าว มีคน spy มีคน spy แอบส่องกันตรงนี้ ไหนดูหน่อยซิ energy นี้ ว้าว บางคนตรงนี้มีพลังงานอย่างเช่นว่า พฤติกรรมหรือนิสัยที่ไม่ดีทำลายความสัมพันธ์ได้ด้วยในบางกรณี แล้วก็บางคนตรงนี้เป็น energy ที่บางทีเหมือนแบบมีพวกพลังงานแบบว่า ความรักความสัมพันธ์คาราคาซัง ความรักความสัมพันธ์ toxic relationship ระหว่างคุณกับเขา หรืออีกนัยหนึ่งคือเป็น energy ที่บางคนมีพลังงานปัญหาความรักแบบมือที่สามได้ด้วย หรือการที่บางทีบางคนอย่างเช่นว่า เธอกับเขาแล้วก็อีกคนนึงอ่ะมีอะไรบางอย่างที่ต้องเคลียร์หรือคาราคาซังหรือมีอะไรบางอย่างเข้ามาแทรกหรืออะไรว่าไป อยู่ในพลังงานนี้ด้วยค่ะใน energy นี้ แล้วก็รวมถึงคู่รักบางคู่ตรงนี้เป็นพลังงานเหมือนแบบว่า โอเค ฉันฉันอยากรู้ ฉันอยากส่อง ฉันอยากรู้ความเคลื่อนไหวของเธอ ฉันยังรู้สึกว่าฉันยังเอาเธอออกจากหัวเลย ยังลืมเธอไม่ได้ มีอยู่ใน energy นี้ด้วยในพลังงานนี้ ไหนดูหน่อยสิว่าพลังงานความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับคนเหล่านั้น ดูหน่อยสิพวกเขาเหล่านั้นวิว สถานการณ์ตรงนี้ยังไงไหนดูหน่อยสิอืม Oh my goodness Death ขึ้น ว้าว พลังงานของคุณถึงมีไพ่ Unrequited Love กับ Ghosted มี Spiritual Awakening ด้วย คือต้องบอกเลยนะ บางคนตรงนี้เด่นมากในคลิปนี้เลยนะ ราศีธาตุลมเมถุนตุลกุม ราศีธาตุดินมังกร และก็ราศีที่เด่นอีกอันหนึ่งคือพิจิกธาตุน้ำ มีพลังงานความรักของบางคู่รักตรงนี้ที่จบหรือจากหรือเลิกเลิกกันไปอ่ะ มันจะมีบทเรียนบางอย่างที่ทำให้บางคนมีช่วงเวลา Epiphany ช่วงเวลาแบบตื่นรู้ ช่วงเวลาเหมือนคล้ายๆกับ Wake up call ถูกปลุก ดูหน่อยสิว่าพลังงานความรักของคุณและเขาเหล่านั้น energy ไพ่จะเป็นยังไงนะคะไหนดูหน่อยสิ Oh my goodness มีบางคนที่เป็นพวกรักสามเศร้าอยู่ในตรงนี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญ มีใครบางคนอยากกลับมาหาคุณอีกค่ะไหนดูหน่อยสิพลังงานไพ่ตรงนี้มาสู่ energy เป็นยังไง ว้าว พลังงาน มีบางคนที่ ว้าว Magician ขึ้นด้วย Oh my god มีคนอยากสื่อสารกัน มีคน manifest บอกกับจักรวาลให้ช่วยเหลือความรักความสัมพันธ์ให้ช่วยกับสถานการณ์บางอย่างในชีวิต เป็นตัวคุณและเป็นตัวเขาเหล่านั้นด้วยที่สำคัญ energy นี้ มีใครบางคนอยากจะสื่อสารกันและเหมือนคล้ายๆกับว่า อยากจะสามารถ take action กับอีกฝ่ายหนึ่งได้ ที่สำคัญในวันนี้แน่นอนมันมีคู่รักบางคู่ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือใครบางคนมีพลังงานที่มี energy มือที่สามหรือว่าบุคคลที่สามบางครั้งมือที่สามมันมาในรูปแบบของคนใกล้ตัวหรือครอบครัวได้ด้วย แต่ในบางกรณีมือที่สามบางทีเป็น energy ของบุคคลอื่นๆนะคะบุคคลอื่นๆในความสัมพันธ์ตัวละครอื่นๆกิ๊กกักเอยหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นรักที่เหมือนแบบหลงผิดหลงทาง นอกอกนอกใจชู้อะไรก็ว่าไปเออ มีอยู่ใน energy นี้ ทีนี้พลังงานตรงนี้มีคนที่ยังส่องกันอยู่ มีคนที่ยังเช็คกันอยู่ที่สำคัญคือมีใครบางคนที่เหมือนแบบว่าอยู่ดีๆมันอย่างที่ใครบอกมันจะมี wake up call คือการที่บางทีในวันหนึ่งจะรู้สึกว่าเหมือนคล้ายๆกับการทำพลาดบางอย่าง มีใครบางคนตรงนี้อยากจะมีพลังของการเหมือนแบบว่าตื่นตื่นขึ้น แล้วสามารถที่จะว้าวโอเคฉันฉันฉันอยากกลับมาหาคนนี้ ฉันอยากได้คนคนนี้อยู่ ฉันอยากจะ reunion กับคนคนนี้ เพราะว่าไพ่ energy ในวันนี้คือพลังงานของคุณในตำแหน่ง hidden คือมีไพ่เหมือนแบบว่าอยากจะ celebrate อยากจะเจอกันได้ อยากจะคุยกันได้ อยากจะมีช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยฉันอยากเจอเธอ ฉันอยากกินข้าวกับเธอ ฉันอยากคุยกับเธอ ฉันอยากเหมือนแบบว่า มีช่วงเวลาที่เหมือนแบบเฮ้ยให้เราไปสนุกด้วยกันข้างนอก หรือบางทีให้เราไปออกเดทกันได้ไหมหรือว่าให้เราแบบคุยกันให้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่ใน energy นี้ให้เราทำความเข้าใจบางอย่าง ให้เราเคลียร์กันให้รู้เรื่องได้ไหม ให้เราสามารถ overcome กับปัญหาบางอย่าง overcome หมายถึงว่ามองก้าวข้ามผ่านหรือข้าข้ามอุปสรรค ข้ามดราม่า ข้ามปัญหาทุกอย่างที่เราเคยมีมาได้ไหมอะไรแบบเนี้ยใน energy นี้ว้าวพลังงานไพ่ของคุณในวันนี้สวยมาก ขอบคุณทุกคนมากๆ ใครต้องการจองคิวดวงส่วนตัวหรือว่าส่ง paper เสริมดวงทำมาที่ไลน์ของไข่ K H L Z และใครที่อยากให้ไข่ทำไพ่แบบนี้เป็น pick a card มาบอกไข่นะ แล้วเดี๋ยวไข่จะลองหาเวลาทำมาให้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ นี่คือไพ่ที่อยากให้ทุกคนมาดู มันเป็นไพ่ที่สำคัญมากๆ นะโอเคเรียบร้อยวันนี้ไปก่อนนะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ